สวัสดีครับ อาจารย์กิตินันท์น้อยมณี ผมนาย tanisorn wattanalue รหัส 5554320602 3-7 วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันจัดการ linked list แบบ 2 ทาง ในวิชา Advanced Computer Programming นะครับ เนื้อหามันนะครับก็คือ 1 มี Double Linked List Structure 2 Add Node 3 Insert Node 4 Delete Node แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Example นะครับ เราลองมาดู Double Linked List กันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Simple Linked List นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Single Linked List นะครับ เราลองมาดู Double Linked List กันนะครับ ว่าจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง หน้าตามันก็จะมีนะครับ มันจะแตกต่างจาก Single ตรงที่ว่ามันจะมี back เข้ามานะครับ Next เอาไว้คือเอาไว้ชี้ตัวถัดไปนะครับ Start เป็นจุดเริ่มต้นจำเป็นต้องมีนะครับ Back ย้อนกลับไปโหนดก่อนหน้า เริ่มแรกเป็น none ก่อนนะครับ นี่ครับหน้าตาของ Double Linked List มันก็จะเหมือนกับ Single Linked List นะครับ แต่ว่ามัน Double นี่คือมันจะมี back เข้ามานะครับ เอาไว้ย้อนกลับได้นะครับ Now ก็จะเอาไว้ชี้ Data นะครับ Walk ก็ชี้ next ครับ Now เอาไว้ชี้ตำแหน่งปัจจุบัน โดยใช้แค่ตำแหน่งเดียวพอ เพราะ Double Linked List มี back อยู่แล้ว จึงใช้ now แค่หนึ่งระดับก็เพียงพอ Walk ทำหน้าที่เดินนะครับ ก็มาดูในส่วนของ Struct นะครับ ก็หน้าตาก็จะมีครับ มี back มี next นะครับ งานพื้นฐานก็จะมีอยู่ 3 อย่างเหมือนเดิมก็คือมี add node 2 ก็มี insert node และสุดท้ายก็ delete node นะครับ เราลองมาดูการ add node นะครับว่ามันจะ add ยังไงนะครับ การ add node นะครับ มันก็คือการเพิ่มโหนดใหม่ต่อท้าย linked list การเรียกใช้ก็คือเราจะเอา now เท่ากับ add node address start แล้วก็ส่ง 10 ไปนะครับ นี่นะครับ การทำงานนะครับ มันก็จะส่ง address ของ start ไป เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ภายใน start และต้องให้ pointer now ชี้ไปยังโหนดใหม่เลย ต่อไปนะครับ ดังนั้นก่อนจะ add node ต้องตรวจสอบว่ามีข้อมูลแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มี ก็ add node ต่อไปต่อจาก start เลย แต่ถ้ามีแล้วให้ add ต่อข้อมูลต่อ now นะครับ เราลองมาดูว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ step นะครับ การ add node step ที่ 1 ก็คือ 1 ก็คือ สร้าง temp มาเก็บ node สุดท้ายไว้ก่อนนะครับ ตามรูปไปนะครับเนี่ยครับ temp มาเก็บ node สุดท้าย now จะชี้ node ปัจจุบันนะครับนี่ครับ walk ก็ไว้เดินนะครับ step ที่ 2 คือ walk ไล่ไปหา node สุดท้ายให้เจอนะครับ walk ก็จะทำการเดินไปหา node สุดท้ายนะครับ ก็คือ node next node คือ node นี้นะครับ เพราะว่า next มันทำการชี้ None อยู่นะครับ เดินไปเดินไป นี่ไงครับ นี่คือ step ที่ 2 นะครับ step ที่ 3 ก็คือทำการสร้าง node ใหม่ และให้ node สุดท้ายชี้ node ใหม่นะครับ ก็คือเราทำการสร้าง node ใหม่นี่ใช่ไหมแล้วก็ให้ node สุดท้ายทำการชี้ไปที่ node ใหม่คืออย่างนี้นะครับเนี่ยครับทำการชี้ไปที่ node ใหม่ จากนั้นก็คือให้ next ของ node ใหม่ชี้ไปยัง None นี่นะครับ next ของ node ใหม่ชี้ไปยัง None นะครับ แล้วก็ให้ step ที่ 5 นะครับ ให้ back ของ node ใหม่ชี้ไปยัง node ก่อนหน้านี้นะครับ back node ใหม่ ชี้ไปก่อนหน้านี้ครับ ชี้ไปที่ node ที่มีข้อมูลเป็น 20 นี้นะครับ step ที่ 6 นะครับ คือให้ now ชี้ไปยัง node ใหม่นะครับ เนี่ยครับ ก็นี่คือสรุปมันนะครับ 5 6 step นี่ครับ นี่เราลองมาดูในส่วนของโค้ดกันนะครับ โค้ดของ add node ก็จะมีแบบนี้นะครับ ถ้าในลักษณะแบบนี้จะเป็นแบบ single นะครับ single linked list นะครับ ถ้าในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น double linked list คือเราจะมี 3 บรรทัดนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือ เราทำการสร้างตัวแปร temp มาให้ temp เท่ากับ None ก็คือ ให้ temp เท่ากับ None นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเดินเพื่อหา node สุดท้ายนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นเราทำการสร้างบรรทัดนี้ก็คือทำการสร้าง node ใหม่มา แล้วก็ชี้ไปยัง node ใหม่นะครับ จากนั้นก็ให้ next บรรทัดนี้ก็คือให้มันชี้ไปที่ None นะครับ จากนั้นก็ให้ back ชี้ไปที่ temp เก็บนะครับ นี่นะครับนี่คือคำอธิบายนะครับ คือบรรทัดนี้คือการเอา temp มาชี้ต้องเอาไว้ก่อน walk นะครับ ไปก็ ถ้ามันไม่เท่ากับ none ก็ให้มันเดินต่อ ถ้ามันเท่ากับ none หรือ ถ้ามันใช่ ถ้ามันเจอ none ก็ให้มันหยุดเดินนี่ครับ บรรทัดนี้คือ ต้องเดินทีละก้าวนะครับ จนกว่าจะเจอ node สุดท้ายนะครับ นี่ครับคือบรรทัดนี้คือทำการ add node ใหม่นะครับ สร้าง node ใหม่ขึ้นมา ในแต่ละ loop ของ while นะครับ จะสังเกตได้ว่า walk จะชี้ได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ temp จะเดินตาม walk ทุกๆก้าวเลย ดังนั้นเราจะเอา back มาชี้เหมือนที่ temp ชี้อยู่นะครับ ต่อไป เป็นการ insert node นะครับ การ insert node นะครับ step ที่ 1 นะครับ เราก็จะทำการ สร้าง node ใหม่ ขึ้นมานะครับ และ node ก่อนหน้านี้ชี้ node ใหม่นะครับ ก็คือเราจะทำการ แทรกระหว่างนี่นะครับ 10 กับ 20 นี่นะครับ ทำการแทรกนะครับ จากนั้นก็สร้าง node ใหม่ นี่คือการสร้าง node ใหม่นะครับ แล้วก็ node ก่อนหน้านี้ชี้ไปยัง node ใหม่คือ node ก่อนหน้านี้คือ node ตรงนี้นะครับ ชี้ไปยัง node ใหม่นะครับ นี่ครับชี้ไปยัง node ใหม่ จากนั้นก็คือให้ back ของ node ใหม่ ชี้ไปยัง node ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ back ของ node ใหม่นะครับชี้ ไปที่ Data ของ node ก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับ step ที่ 3 ก็คือ next ของ node ใหม่ชี้ไปยัง node ที่เหลือนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตามรูปนี่ next ของ node ใหม่ นี่ของ node ใหม่นะครับ next ของ node ใหม่ชี้ไปยัง node ที่เหลือ จากนั้นนะครับ step ที่ 4 นะครับ ก็ back ของ node ที่เหลือชี้ไปยัง node ใหม่นะครับ คือ double link list นี่คือมันต้องมี back กลับไปยัง node ก่อนหน้าด้วยครับ นี่นะครับสรุปนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน จุดสังเกตนะครับ now จะส่ง now ไปให้ walk ดังนั้น ถ้า walk อยู่ใน node แรกสุด จะไม่สามารถแทรก node ใหม่ได้ เพราะเข้าถึง start ไม่ได้นะครับ วิธีการแก้คือ อาจจะส่ง address start ไปให้ insert node ด้วยอีก1 parameter now ยังคงอยู่ที่เดิมเพราะส่ง now มาไม่ได้ส่ง เราไม่ได้ส่ง address now ไปให้นะครับ เพราะข้อนี้ ไม่ต้องเปลี่ยน now นะครับ ขั้นตอนต่างๆจึงควรมีดังนี้นะครับ 1 ก็คือต้องตัดการชี้ next ของโหนดก่อนหน้า 2 คือ walk ชี้ data อยู่โหนด จึงไม่หลุดลอย ไม่ต้องสร้าง temp ด้วย 3 นะครับ back ของโหนดใหม่ต้องไปชี้ Data เดิม 4 นะครับ back ของโหนดถัดไปต้องมาชี้ Data ของโหนดใหม่ นี่คือ การใช้งานนะครับ โค้ดการใช้งานนะครับ นี่เราลองมาดู ในฟังก์ชันกันนะครับ ในบรรทัดนี้ครับคือ เราทำการ สร้างโหนดเสร็จแล้วก็เอา Data เข้าไปใส่นะครับ ตรงนี้คือ address ของโหนดใหม่นั่นเองนะครับ ที่เป็น กรอบสีแดงสี่เหลี่ยมนี่คือมันคือโหนดใหม่นะครับ แต่มันยังมีบั๊กในการ insert ตอนแรกเพราะเข้าถึง start ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องแก้ไขให้สามารถแทรกด้านหน้าได้ด้วยนะครับ การใช้งานมันก็ นี่นะครับ จะเพิ่ม address ของ start เข้าไปนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามัน ที่อยู่ของ start แล้วก็ นี่นะครับ ก็จะแตกต่างจากโค้ดเมื่อกี้นะครับ บรรทัดนี้คือกรณีที่ ไม่ยืนบนโหนดแรกสุด ส่วนอันนี้คือกรณีที่อยู่บนโหนดแรกสุดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ แทรกตรงกลางได้ แทรกตรงท้ายก็ได้ และแทรกตอนต้นก็ได้นะครับ เรามาดูการ delete node นะครับ การ delete node นะครับ สเต็ปที่1นะครับ ก็คือ ให้ next ของโหนด ก่อนหน้าชี้ไปยังโหนดถัดไปนะครับ ก็คือเราจะทำการ ลบ โหนด ที่มีข้อมูลที่ 20 นี้นะครับ ให้ next ของโหนดก่อนหน้า ชี้ไปยังโหนดถัดไป นี่ครับให้ คือเราให้เราก็คือตอนแรกเราทำการลบโหนดนี้ใช่ไหมครับ เราก็ให้ next ของโหนดก่อนหน้าที่จะลบนะครับ ชี้ไปยังโหนดถัดไปก็คือโหนดถัดไปจากที่เราจะลบนะครับ มันก็เลย ชี้มาอย่างนี้นะครับ next จากนั้นนะครับ ก็ back ของ node ถัดไปนะครับ ชี้ไปยัง node ก่อนหน้านะครับ ก็คือชี้ไปยังนี้นะครับ จากนั้นก็สร้าง temp มาเพื่อเก็บ node ถัดไปนะครับ ก็คือทำไมถึงต้องสร้าง temp นะครับ ก็คือเราสร้างมันมาเก็บเพื่อที่จะไม่ให้มัน เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันโดนลบนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีข้อมูลแบบเยอะครับ แบบ 30 40 50 อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไม่เอามาเก็บตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเราลบ 20 ไป มันก็จะลบไปหมดเลยครับ เราก็เลยจึงทำการสร้างตัวแปร temp ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บ 30 เอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ now มาชี้ที่ node ถัดไปนะครับ นี่นะครับ ให้ now มาชี้ที่ node ถัดไป นี่ครับ ให้ now มาชี้ที่ node ถัดไป สรุปนะครับ นี่คือการ delete node นะครับ มี 4 ขั้นตอนนะครับ สุดท้ายก็จะเหลือแบบนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือ เราจะส่ง now ไปให้ walk นะครับ ดังนั้นถ้า walk อยู่ในโหนดแรกสุด จะไม่สามารถลบโหนดใหม่ได้ เพราะเข้าถึง start ไม่ได้ วิธีการแก้คืออาจจะส่ง address ของ start ไปให้ในการ delete node นะครับ ด้วยอีกหนึ่ง parameter นะครับ ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ การเหมือนกับการ insert นะครับต้องเป็น 2 ระดับนะครับ walk ต้องเป็น 2 ระดับ เพื่อที่จะชี้ now อีกที่หนึ่งนะครับ เพราะถ้าลบเสร็จ now จะไม่มีที่ชี้นะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างส่ง now ไปเฉยๆ กับส่ง address ของ now ไป ควรส่ง address ของ now ไปนะครับ เพราะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงที่ชี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโค้ดของการ delete node นะครับ นี่ครับ walk back next เท่ากับ walk next ดูรูปกัน walk back next เนี่ยครับโหนดนี้เท่ากับ back next นี่ครับ step แรก ในบรรทัด นี่นะครับ walk back next เท่ากับ walk next เราลองมาดูรูปกันนะครับ walk back next ก็คือ โหนดที่เราทำการลบนะครับ จะเท่ากับ walk next เท่ากับตัวโหนดสุดท้ายนะครับ บรรทัดต่อไปอะไรวะ walk next back เท่ากับ walk back walk next back ก็คือ ตัวนี้ เท่ากับ นี้ว่า นี่คือ step แรก step ที่2 step ที่3นะครับ แล้วก็นี่คือ step ที่4ตามลำดับเลยนะครับ step แรกก็คือเราจะชี้ next ของ 10 นะครับ step ที่2ก็คือชี้ next ของ 30 นะครับ ท่านี้ก็ทำการเก็บ address ของ 30 ไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ทำการลบ หน่วยความจำนะครับ ท่านี้คือ walk มันยังลอยๆอยู่นะครับ ให้ปรับไปชี้ที่ temp นะครับ ที่เก็บ 30 ไว้นะครับ โค้ดนี้คือมันยังลบ node สุดท้ายไม่ได้ และลบ node แรกก็ยังไม่ได้นะครับ เราจะมาทำการลบ node สุดท้ายและลบ node แรกนะครับ ก็คือเราก็จะเพิ่ม โค้ดตรงนี้มานะครับ ในบรรทัดนี้ก็คือ เราทำการหา node สุดท้ายให้เจอนะครับ พอเจอเสร็จก็ทำตามนี้นะ นั้นก็ ส่วนอันนี้คือเก็บ Data ก่อนหน้านี้ไว้เพื่อป้องกันไม่หายนะครับ ก็คือเราทำการ สร้างตัวแปร temp ขึ้นมาเพื่อเก็บ ข้อมูล ที่อยู่ถัดจากที่เราจะลบนะครับ เพื่อไม่ให้มันหายนะครับ ตอนนี้เราก็ลบ node สุดท้ายได้แล้ว แล้วก็ลบ node แรกได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือ กรณีบรรทัดนี้คือกรณีที่ไม่ใช่โหนดแรก ส่วนบรรทัดนี้คือกรณีที่เป็นโหนดแรกนะครับ กรณีนี้ ก็ต้องการเปลี่ยนการใช้งานใหม่ด้วยเป็นการเรียกใช้ แบบนี้นะครับ ก็คือเราส่ง address ของ now แล้วก็ address ของ start ไป ฟินเลยครับ เรามาลองมาดู example กันนะครับ example นะครับก็คือก็ควรมีฟังก์ชันอยู่ในการแสดงค่าภายในโหนดด้วย และก็ควรแสดงได้ทั้งแบบเดินหน้าและแบบถอยหลัง เพื่อตรวจดูว่าแต่ละโหนดเชื่อมต่อกันถูกต้องหรือไม่ ลองมาดู ในฟังก์ชันกันครับ นี่ก็คือฟังก์ชัน show all ส่วนนี้ก็คือฟังก์ชัน show กลับนะครับ เรามาดูใน main กันนะครับ แล้วก็ทำการส่ง อันนี้ก็คือก็ จะเป็นแบบ อันนี้ต้องเป็นแบบ return แน่นอน ฟังก์ชัน return เข้ามา นี่คือการ add node นะครับ ในส่วนของตรงนี้ นี่คือเราก็ลองโชว์ start โชว์มานะครับ โชว์ เนี่ยนะครับ จะได้นี่มา เราลองโชว์ back กลับบ้างนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยจะกลับ กันนะครับ กลับกันจากบรรทัดบนนี้นะครับ นี่คือการ insert node นะครับ นี่คือเวลาส่งเข้าไปใน ฟังก์ชัน insert node นะครับ อันนี้ก็เป็นการ insert node เหมือนกันนะครับ เราลองมาดู อันนี้ก็คือ เราสั่งให้ now อยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ now เท่ากับ start นี่นะครับ จากนั้นก็ทำการแทรกไว้หน้าสุดนะครับ เนี่ยครับ ส่วนท่านี้คือให้ now มันขยับ 3 ครั้งคือ start next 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 เนี่ยครับ ขยับ 3 ครั้งนะครับ next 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 เนี่ยครับ ก็ start next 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 เนี่ยครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นค่ามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเราควรมีฟังก์ชันที่สั่งกระโดดไปหาโหนดที่เราต้องการได้เลย เช่น go next และ go back นะครับ นี่เป็นการลบ node นะครับ ก็ ในการส่งเข้าไปในฟังก์ชัน delete ก็จะส่ง address ของ now กับ address ของ start ไปนะครับ เราต้องทำการ ฟังก์ชันนี้คือทำการโชว์ ออกมาก่อนนะครับ โชว์ค่าออกมาก่อนนะครับ ในนี้คือเราทำการลบค่า 30 ออกนะครับ เนี่ยครับ ก็คือถ้าอยากลบ node แรก ก็ต้องให้ now ไปอยู่ที่ start ให้ now เท่ากับ start ถ้าเราทำการลบ node แรกนะครับ นี่คือเป็นแบบ เสริมนะครับ เป็นเสริมนะครับ คือ ในการเขียนโปรแกรมเราควรจัดเรียงโครงสร้างดังนี้นะครับ ก็ บนสุดก็จะไว้เป็น include นะครับ ตามด้วย struct ตามด้วย prototype ของฟังก์ชันนะครับ prototype ของฟังก์ชันนะตามด้วย main แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันนะครับ มันจะดู ง่ายและดูสะดวกกว่าครับ บางคนอาจจะเขียนแบบเอาฟังก์ชันเนี่ยครับไม่มี prototype นะครับ แต่เอา ฟังก์ชันเนี่ยครับ เอาไปไว้บน main นะครับ มันจะทำให้ยุ่งยากนะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ